อะไรนี่ไปไหนนี่
ไปขึ้นเครื่องบิน
นี่จะได้ตูนให้ไปมือเดียว
ไปไหน ไปประเทศไหนตอบได้หรือยังก่อน ไปประเทศไหน
เอา What you do in Singapore?
ไปเที่ยวครับ
English. What you do in here?
เขาก็เล่นสิไหมเขาก็เล่นเขาก็เล่นให้กับนางล่ำต่อไป
เที่ยวว่าไงเที่ยวนะภาษาอังกฤษว่าไง
Travel
เออ
เออ
กี่วัน How long?
หนึ่ง one day
สองมือ
สองวัน
ชื่อ
two
พวกกับ
เดิม
day
มือ
เขาก็เลยบอกมึงงั้นมึงกลับเลยวันเดียวมึงกลับนี้เลย
two day
พร้อมแล้วพี่น้องกับเป๋าพุทธใบนะครับสำหรับทริปสิงคโปร์งานวันเกิดน้องนาริตะนะครับรอติดตามว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้นาริตะที่สิงคโปร์นะครับ
จะมีจุดพลุไหมต้องรอดู
ใช่จุดพลุจุดพลุกลางสิงคโปร์เออไปเฮ้า
เสร็จแล้วนะนี่
เข้าไปส่งครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
บ๊ายบายนะพี่เบนเจอกันประเทศลาวทริปทริปหน้า
ที่ <laughs> ได้อยู่ ถ้าไม่บิน ตื่นเต้นวะ
ไปแล้วครับตื่นเต้นแห้งพี่น้อง
น้ำตาลเอาครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
น้ำตาลเราจะไปเที่ยวสิงคโปร์เราพูดภาษาฝรั่งเป็นไหม
แล้วก็หนูกับสองคนด้วยนะ
ไม่เราเราต้องพูดภาษาอังกฤษช่วยกันก่อนนะ
เออ
พูดได้เป็น
ถ้าเขาถามว่าเรามากี่วันเราต้องบอกว่า two day
Today
ดีๆมาอะไร
ไปที่ไปที่ไหนบ้าง
โอ้ยไม่รู้จะฟังก็บ่ออกบ่หัวดอก
นี่กับเที่ยวแรกวันนี้
เธอแหลกก็บอกว่า
เปิดเปิดนิ่งในโทรศัพท์นะ
เออนี่บอสก็
เดี๋ยว ฉันจะแอบเป็นไก่ค่ะพวกเธอเด้อพวกเธอกันตามฉันมา
เออ แกเป็นยังก่อน
ฮะเป็นไก่
เอาธงมา
ไก่พาเที่ยว มาเร็ว
เอาธงมา
มาเร็ว ก็ถือพาสปอร์ตขึ้นแท้อะ
ฮะ
ก็ถือพาสปอร์ต เอาก็แต่งตัวต่างหากแท้
ติดเอาติด
ไม่เดี๋ยวไปซื้อค่ะไปซื้อที่นู่นค่ะลูกหนูจะเอาที่ไปให้ใครจะซื้อก่อนเหรอ
ขึ้นเลยนะ
โอเค
ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลยอ่ะ
พ่อรอพ่อรอนี่พ่อรอนี่ได้ไหมคะนาริตาอ่าฮ่าฮ่าฮ่าไปยังไปทุกคนยัง
มาพาสปอร์ต
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะแม่ยุ้ยก่อนนะแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้ารอดแท้จริงออกเลยนะนั่งนั่งบอกว่า
อ่าเดี๋ยวซื้อของมาฝากไม่ยุ้ยนะคะใช่ไหมคะเดี๋ยวไปไหนเนี่ยเดี๋ยวไปไหน
ขนมนะอย่าลืมขนมนะ โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะค่ะเราไปส่งค่ะ หนูจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
นายจะไปเที่ยวอะไรนะสิงอะไร
ประเทศอะไร
สิงคโปร์
ว้ายสิงคโปร์
สิงคโปร์
นายจะเคยไปสิงคโปร์หรือยังคะ เคยไปหรือยังคะสิงคโปร์
เคยไปยัง
ไม่เคยไปเลย
ยังไม่เคยไปเลย
<laughs> เอาเมื่อคืนนี้ใครร้องเพลง
คือขั้นปะเนี่ย
ถึงขั้นบอ
คือขั้นบอ
วันนี้หนูไปหมอลำแล้วแล้วหนู
ใช่รถเราไหมนี่
เปลี่ยนชุดหมอลำแล้วหนูก็ ร้องเพลง
หนูร้องเพลงอะไรบุญเลย
สบาย
เก่งมากบุษบาอะไรแล้วว่าไง อืม อืมเก่งแต่ว่าโอ้ยร้องเพลงกับเปลี่ยนลูกไปไหม ร้องเพลงกับเปลี่ยนเอ้ย อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไร
<laughs> บายบายค่ะบายบายค่ะ
โอ้ยไม่เห็นต้นโดน
ไปต่างมาถึงถึงแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตั้งนานเลยนะ
บินพรุ่งนี้เช้าประเทศอะไรคะ
สิงอะไร
สิงคโปร์
เราจะไปเที่ยวสวนอะไร
สวนสัตว์
ญี่ปุ่นมีอะไรญี่ปุ่นมีอะไรมีแผนอะไร นกอะไร
โอ้ยนายจะจะได้ไปดูปลาโลมานะนี่
เอ้
ปลาโลมาที่มันอยู่ในสวนน้ำน้อยแต่กลัวไหม
ย ญี่ปุ่นมีนกแพนกวินใช่ไหมคะสิงคโปร์มีปลาโลมาใหญ่มาก
สิงโตไงสิงโตอะไร
สิงโตพ่นน้ำล่ะ หนูจะเป่าเค้กด้วยวันเกิดใคร
กันหนู
ใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้หนู
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
หนูหนูใกล้หนูใกล้หนูใกล้จะตัวแล้ว
เอาอย่างนี้ เมื่อคืนนี้ร้องเพลงอะไรนะ หนูร้องเพลงกับแม่เพลงอะไรนะ
สบาย
ใครสอนหนูร้องนี่
แม่
ว้าวร้องสอนนานไหม
นานมาก
ร้องว่าไงบ้างพ่ออยากฟังเสียงสดๆเด้จะได้ฟังบ่เนาะ อายบ่ เมื่อคืนนี้คนได้เยอะไม่อายบ่ ใครแต่งหน้าให้หนีรีบติกนี่วื้อ ใครทาลิปให้
แม่
สวยมาก เอฟ ซี เยอะวันนี้ เอฟ ซี เยอะไหมคะ
จุกมาก
เยอะมาก เอฟ ซี
F D D F D F D D กันเลย
เอา
โอ้
ยุใส่ละลูกตีกันหน้าห้านบอก
เอฟซี
เอฟ ซี หยอกกันเหรอไม่ใช่ตีกัน เอฟ ซีแกะหยอกกัน
ก็ตี ก็ตีกันแล้วก็โดนจับ
เอา
เอา
ดูเห็นเหรอลูก
เจ้าจังหมดทุกอย่าง
ดูเห็นเหรอ
ก็ ก็ ก็แม่หนูบอกอ่ะ
พ่อแม่ดูบอก คือที่คุมหุมคุมบอลหรือเป็นปกติ
ใส่ ปกติอยู่
ปกติอยู่เนาะเออนายเป็นคนขี้ตัวร้อนอยู่แล้วขี้ร้อนอยู่แล้ว
ไม่ขี่ฮอน
คนขี้ร้อนอยู่แล้ว พรุ่งนี้เช้าให้ตื่นแต่เช้านะคะ นิดนึงนะคะห้ามงอแงนะ
เดี๋ยวไปดูสิงโตผู้น้ำนะ
บินแต่เช้าบินสองชั่วโมง บินสองชั่วโมงแล้วก็ถึงเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ของช่องอะไรนี่ผู้ใหญ่อะไรนี่
ผู้ใหญ่อะไร
ผู้ใหญ่อะไร พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
พ่อปิ๊ก
โอ
เออเอาไม่ใช่พี่บิ๊กเหรอ
้
ไม่ใช่พี่บิ๊กเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านอะไรลืมยัง สวัสดีตอนนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟิน
ฟินอะไร
ฟินยัง <laughs> ฟินแหละอะไร ฟิน
แม่
ฟินแล
เอ้ย
นด์ น้องโตเกียวอยู่ไหนน้องโตเกียวนะ
มันก็เจอกับว่าแล้ว
โอ้
กลับบ้านไปนอนมัมมัมเหรอ
บ้านหลังไหนไม่โตเกียวกับยะโสบ่
กับสูง
กลับกับใครล่ะ
แม่นปะล่ะ
ป้า
คือบอกคืออะไรได้ตาบอกเป็นเรื่องเป็นเล่าวเทนวู
ครับพอ บอบอเล่าเป็นบอ
ตกมารอบนี้เป็นเรื่องเป็นเล่าวแห้ง
ให้แต่เราเล่าเป็นบอ เอ้าหนูเห็นพ่อไอ้พ่อหนูเห็นพ่อปะนะพ่อเห็นหนูพูดภาษาอังกฤษ วันนี้อะไรอะไรนะ อะไรนะวันนี้ อะไร
ก็เยี่ยมดี
Yes.
อะไรนะ
Yes.
yes
อ๋อ yes โอ
โอ้
โอ้ยก็เก่งแท้
้ ย
ทำไมมันต้องมีด้วยเหรอ
พรุ่งนี้น้องพูดภาษาอังกฤษนะนี่
ใช่ไหม อ่ะสอนสอนพี่น้ำตาลพูดสิ อะไรนะเยอะไรนะ
Yes.
อ๋อ
yes อ๋อ
เก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะมีคำอื่นไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
พี่ลองถามเป็นภาษาอังกฤษดิน้องจะตอบเลย
น้องเนี่ย
เวลาที่โรงเรียนหนูอ่ะไม่มีขาขาเลย
เอา
อ๋อ
ฝรั่งก็มี
อืม
ฝรั่งไม่มีใช่ไหม
อ๋อไม่มีค่าขา
มีฝรั่งไม่มีขาขาหรอ
มีอะไรแทน
มีมีแต่อะไร
Yes yes
แต่ว่าเวลาหนูเจอคนไทยหนูก็ต้องขาด้วยนะคะลูก
พ่อ
ถูกไหมคะ
พ่อจ๋าเวลาหนูไปห้องน้ำบอกคุณครูว่า go to toilet
อะไรนะ
ก็อะไร
toilet
เวลาหนูไปห้องน้ำเวลาหนู เวลาอยู่หนูอยู่โรงเรียนปวดเจ้าที่โรงเรียนหนูก็บอกว่า go to toilet
อื
Go to
Go to toilet เอ
ม
toilet
้
เก่งกว่าพี่น้ำตาลอยู่แล้วนี่
ย โอ้ย toilet กับงูจากอยู่ดอก
พี่น้ำตาลไม่รู้เลย
น่าจะไม่รู้เลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปนอนกันก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าออกจากบ้านตีห้านะจ๊ะไปสนามบิน ซียูประเทศอะไร
สิงอะไร
สิงอะไร
สิงคโปร์
เย
ต้องมีสิงไปพอ
้